สวัสดีครับ วันนี้เดินดงออนไลน์ของเรานะครับ ก็จะมา สาธิตนะครับ การเซตระบบประชุมออนไลน์นะครับ ด้วยโปรแกรม Zoom นะครับ นี่คือบรรยากาศห้องประชุมนะครับ นี่มีผู้เข้าประชุม การประชุมของเรานะครับ จะมีทั้ง เสียงที่อยู่ภายในห้องประชุม แล้วก็เสียงจากผู้เข้าร่วมประชุมทางบ้านนะครับ ออนไลน์เข้ามา ปัญหาที่เราเคยเจอส่วนใหญ่นั้นจะเกิดเสียงสะท้อนนะครับ เกิดเสียงสะท้อนระหว่าง การประชุมเมื่อมีผู้ประชุมออนไลน์ นะครับ ถามคำถามเข้ามานะครับ มีการพูดคุยกัน วิธีแก้เป็นยังไงมาดูกันครับ อันนี้เป็น ระบบที่เราเซตขึ้นมานะครับ นี่ก็ขอขอบคุณนะครับทาง พี่ไบค์นะครับ คุณเห็ด ต่างๆที่ให้ข้อมูลนะครับใน YouTube ตัวโน้ตบุ๊กที่เราใช้ควบคุมนะครับ เราก็ใช้ OBS นะครับ เป็นการรวมซอสต่างๆ จาก ซอสภาพนะครับ โดยใช้ switcher ตัวนี้นะครับ กล้องของเราก็จะมีกล้องสำหรับ ภายในห้องประชุมนะครับ กล้องสำหรับ วิทยากร พิธีกรนะครับรวมทั้งหมด 3 กล้อง รวมสัญญาณภาพเข้ามาที่ switcher ตัวนี้นะครับ แล้วส่งเข้าไปใน OBS โดยผ่านกล่อง นะครับ Capture Card ตัวนี้นะครับ ส่วนเสียงนี้นะครับ ตัวนี้แหละคือทีเด็ดนะครับ ที่จะทำไม่ให้เกิดเสียงสะท้อนนะครับ เราจะเอาเสียง จาก Zoom นะครับ เสียงจากโน้ตบุ๊กตัวนี้ ออกไปหาตัว นู้นนะครับ ตัวมิกเซอร์ใหญ่ของงาน ตัวมิกเซอร์ใหญ่ของงาน ถ้าเราเอาเสียงจากมิกเซอร์แล้วเข้ามาที่ตัวโน้ตบุ๊กเลย เสียงผู้พูด เข้ากับออกจะพร้อมกันทำให้เกิดการสะท้อนขึ้นมาได้นะครับทำให้เกิดการสะท้อนขึ้นมาได้ วิธีแก้ปัญหาคือต้องมีมิกเซอร์ตัวหนึ่งเพื่อมารับเสียง นะครับก่อนนะครับ เพื่อจะให้ไม่เกิดการสะท้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้เป็นการ์ดเสียง ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ตัวนี้ครับ stable ดีนะครับมิกเซอร์หาตัวมิกเซอร์ตัวเล็กๆมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในระหว่างที่เกิดการประชุมเนี่ย บางครั้งนะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมไม่ได้ปิดไมค์ นะครับ เราก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ มาเป็น co-host ร่วมนะครับ เพื่อสามารถที่จะ ควบคุม การ เปิดปิดไมค์ได้นะครับ เปิดปิดไมค์ได้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีเสียงเข้ามานะครับ แล้วก็ปิดไมค์แบบนี้นะครับ ปิดไมค์ปิดไมค์ แบบนี้ นะครับ เสียงสะท้อนก็จะหายไป นะครับ แบบนี้ แล้วนะครับภาพที่จะนำเสนอ นะครับ ภาพที่จะนำเสนอ เราก็ใช้ โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่ง login เข้าไปนะครับ เสียบต่อออกโปรเจคเตอร์ที่งาน ได้เลย นะครับ เสียบต่อโปรเจคเตอร์ที่งานได้ มาดูที่มิกเซอร์ตัวนี้ครับมิกเซอร์ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ มิกเซอร์เนี่ยตัวนี้คือไมค์ของ ตัวนี้คือ ไมค์ของงานนะครับ ไมค์ของงานแล้วก็มีไมค์ wireless นะครับไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะรับ เส้นนี้นะครับ รับไมค์จากตัวมิกเซอร์ของเราเข้ามานะครับ รับไมค์จากมิกเซอร์ของเราเข้ามา แล้วเราก็ต่อเอาจากมิกเซอร์ตัวนี้เข้าไปที่โน้ตบุ๊กเรา นะครับ ตอนนี้ผมเสียบที่ช่อง phone นะครับ เสียบที่ช่อง phone อันนี้คือสัญญาณเปิด นะครับ main แล้วก็เปิดไม่ต้องแรงมากนะครับ จะเกิดเสียงจี่เสียงอะไรต่างๆได้ นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเป็นการจัด ระบบการประชุมออนไลน์นะครับ ที่สามารถแก้ปัญหาเสียงสะท้อนต่างๆ ได้นะครับ ในวิทยากรเรามาละ ผม ใช้ตะเกียงใช้โคมไฟเล็กๆนะครับ มาเพื่อที่จะให้ หน้าวิทยากรนั้นสว่างนะครับ หน้าวิทยากรสว่าง เพราะว่าปัญหาก็คือถ้าเราเปิดโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ แล้วเราเอากล้องจับเข้ามาเนี่ย ตัวกล้องจะไป detect แสงนะครับ เหมือนกับเราถ่ายย้อนแสง ดังนั้นเราจะต้องหาโคมไฟเล็กๆ ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะต้องอยู่สูงกว่าระดับสายตาของผู้บรรยาย นะครับ จะได้ไม่แยงตา นะครับ ถ้าเราไม่ได้ ใส่โคมนะครับ ไม่ได้ใส่โคมไฟเข้าไป นะครับ ดูที่หลังกล้องของเรา อันนี้คือเราใส่โคมไฟ หน้าของผู้บรรยายก็จะสว่าง ถ้าเราปิดโคมไฟ สองปิดโคมไฟ นี่ปิดโคมไฟก็จะมืด นี้นะครับ มันจะมืด <laughs> นี้นะครับ ก็จะมืด นี่ก็ แสงหน้านวลๆเปิดหน่อย แสงสี warm light หน้าอุ่นๆนวลๆแบบนี้นะครับนี่ ช่วงต่อไปนะครับ ผู้บรรยาย เรื่องอะไรนะครับ
การดูแลผู้ป่วยในยุคโควิด
วันยุคโควิด โอ้โห มา แพทย์แผนไทยกับโควิดเรากำลังเป็น hot issue ครับ ถ้าท่านใดมีข้อมูลแนะนำนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผมมือใหม่ในการออนไลน์นะครับ จะได้มีเทคนิคต่างๆ ในการใช้ ในการประชุมออนไลน์นะครับ ซึ่งอนาคตต่อไปการประชุมในแบบนี้ก็จะเป็นแบบ new normal ที่เราจะต้องเจอนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ